เล่นหวยยี่กี12 รอบหลุดไปแค่ 2 รอบนะครับกับสูตรยี่กีปักหลักรวยนะครับเพื่อนๆกับสูตรนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหวยบัญชากันด้วย ผมเอาสถิตินะครับจากรอบที่ 25 ถึงรอบที่ 37 นี้มาจากหวยโอเคนะครับเพื่อนๆดูวันที่ได้เลยคือวันที่22วันที่ 2 ธันวาคมปี 68 นะครับผมจะเริ่มตั้งแต่รอบที่ 25 ถึง 37 มาดูหลักการคำนวณสูตรนี้กันละกันไม่ง่ายไม่ยากมากนะครับง่ายๆอันดับแรก เราจะใช้หลักร้อยนะครับของ 3 ตัว มาคูณกับหลัก 10 ของ 2 ตัวล่างเท่านั้นเอง และมาลบต่อด้วย 1 มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ อันดับแรกเราเอา 9 คูณด้วย 4 ครับ 9 คูณ 4 เท่ากับ 36 ได้มา 36 เราจะใช้หลักหน่วยนะครับเพื่อนๆหลักหน่วยคือเลข 6 นะครับ หลักหน่วยคือ 6 6 เราได้เลขมาแล้วเราจะลบด้วย 1 คงที่นะครับ ลบด้วย 1 คงที่จะเหลือ 5 พอได้เลขมาแล้วครับได้เลข 5 มาแล้วนะฮะได้จำนวนตัวเลขมาแล้วเราจะนับเพิ่มไปอีก 1 ตัว 5 นับไป 1 คือ 6 ครับ รอบนี้เราจะได้เลขมานะครับ ที่เราจะซื้อหรือเลขยิงของเราคือ 56 56 ถูกไหมเข้า 5 นะครับมีทั้ง 5 มีทั้ง 6 เลย 6 นี่มี 3 ตัวนะครับและ 5 0 5 2 ตัวล่างรอบนี้ถูกไหมครับถูกครับมาลุยกันต่อครับ รอบที่ 26 6 คูณ 0 เท่ากับ 0 นะครับ6คูณ 0 เท่ากับ 0 เราจะเอา 0 มาลบด้วย 1 มันลบไม่ได้นะครับซึ่งเลข 0 นี้นะครับเราจะตีเป็นเลข 10 ก็คือเอา 10 ลบ 1 10 ลบ 1 เท่ากับ 9 ครับ นับเพิ่มไปอีก 1 คือ 0 นะ รอบนี้ถูกไหมมีครับมี 9 ครับ 2 ตัวบนครับ 59 รอบนี้มี 9 ถูก 2 งวดติดไปกันต่อครับ 8 2 16 หลักหน่วยคือเลข 6 นะครับเพื่อนๆ 6 ลบด้วย 1 คงที่ครับได้ 5 นะฮะเพื่อนๆ 5 นับเพิ่มไปอีก 1 คือ 6 รอบนี้ถูกไหมมี 6 ครับ นี่เลข 6 นะครับ 6 0 2 ตัวบนนะครับ 3 งวดติดแล้วมากันต่อ1คูณ4เท่ากับ1 4เป็น4ป่ะวะ1คูณ4 1 4เป็น4แม่งได้งูสะพายเลยเฮาเปิ้นน่ะอยากเฮ็ดหวยนกกู1 4เท่ากับ4 4ลบด้วย1คงที่ครับเปิ้นน่ะอยากเฮ็ดหวย4ลบ1เท่ากับ3 3นับเพิ่มไป1นะครับก็เป็น4นะครับรอบนี้มี3 4ถูกไหมถูกนะครับมี4ครับ2ตัวบนครับเพื่อนๆ4งวดติดแล้วนะครับมากันต่อ5คูณด้วย8ครับ5 8 40หลักหน่วยคือเลข0นะครับก็เหมือนเดิมครับ เราจะเอา0มาลบ1ลบ1ตั้งต้น0อย่างที่บอกนะครับเราจะตีเป็นเลข10 10ลบ1เหลือ9ครับเพื่อนๆ9แล้วนับเพิ่มเป็น1คือ0รอบนี้ถูกไหมครับถูกครับ0 3ครับโอ้โห5งวดยังไม่หลุดสักงวดสูตรเดินดีจริงๆนะครับสูตรปักหลักรวยนะครับเพื่อนไปกันต่อ2คูณ0 2คูณ0เท่ากับ2เท่ากับ0ทุยอีกแล้วกู2คูณ0เท่ากับ0นะ นี่นะ คำนวณให้ดูเลย2คูณ0เท่ากับ0คูณอะไรกับ0ก็แม่งก็เป็น0หมดอะ อ่ะ0ลบด้วย1ครับเหมือนเดิมครับ0เท่ากับ10 10ลบ1เท่ากับ9 9 0รอบนี้ถูกไหมมีอีกแล้วครับขนาดเลขแปลกๆยังมานะครับเนี่ยถูก90เต็มๆเลยเนี่ย2ตัวบน3ตัวด้วยนะเนี่ย รอบนี้เข้า2ตัวเลยครับ6งวดติดแล้วครับเพื่อนๆไปกันต่อ0คูณ2 0คูณ2ก็เท่ากับ0เหมือนเดิม เราก็คิดเหมือนเดิมเลยครับ0เท่ากับตีเป็น10ลบ1ก็เป็น9แล้วก็เป็น0เหมือนเดิมรอบนี้ถูกไหมถูกอีกกับ2ตัวล่างครับถูก0นะครับ บอกเลยยิงเลขนี้รวยแน่นอนครับไปกันต่อ2 0เท่ากับ0อีกแล้วมึงก็ขยัน0มาเยอะเหลือเกินนะรอบนี้เนี่ยมา0ลบ1เหมือนเดิมครับ90นับเพิ่มไป1นะครับรอบนี้ถูกไหมถูกทั้ง2ตัวล่าง2ตัวบนนะครับเข้าทั้ง9ทั้ง0โอ้โหยังไม่หลุดสักรอบเลยนะเนี่ยอันนี้รอบตั้งแต่25ขึ้นมาวันที่2ธันวาคมคือวันนี้เลยนะครับ ไปกันต่อครับ5 2เป็น10 10หลักหน่วยคือ0เหมือนเดิมครับ0ลบด้วย1ก็จะเป็น9เหมือนเดิมนะเพิ่มเป็น1ก็คือเป็น0รอบนี้ถูกอีกแล้วมี9อีกแล้วครับโอ้โห2ตัวบนนะครับเพื่อนๆ8รอบติดแล้วนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9รอบติด ไปกันต่อ5คูณด้วย1 5 1เป็น5ลบด้วย1คงที่ครับจะเหลือ4นับเพิ่มไป1ครับเป็น5รอบนี้ถูกอีกแล้วโอ้โหถูกทั้ง4ทั้ง5ถูกทั้งเนี่ย2ตัวบนไปกลับเลย และก็2ตัวล่าง2ตัวบนนะครับถูกหมดเลยนะครับ4 5 5 4 5 1 1 5เนี่ยถูกหมดเลยนะเนี่ย10รอบยังไม่หลุดสักรอบนะครับมากันต่อ1คูณ5 1คูณ5ก็เท่ากับ5เหมือนเดิมครับเราก็จะเอา5ลบด้วย1ตั้งต้นครับก็จะเป็น4 5เหมือนกัน รอบนี้ถูกอีกแล้ว นี่ฮะ2ตัวบนนะครับเลข5นะครับ11 12งวดปะเนี่ย0คูณ7เท่ากับ0ครับ เท่ากับ0ลบด้วย1ตั้งต้นเราก็จะได้0ลบ1ก็เป็น9 9ลบ1เหลือ10 0ตีเป็น10 10ลบ1เหลือ9แล้วก็0รอบนี้ถูกไหมถูกอีกแล้วไอ้เหี้ยไม่หลุดสักรอบเลยนี่หว่าแสดงว่าผมคำนวณผิดนะตอนแรกเนี่ย ก็คือถูกหมดเลยนะครับมาดูกี่รอบนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12รอบเข้าหมดเลยเพื่อนๆกับสูตร ปักหลักรวยนะโอ้โหกินเต็มครับบอกเลยถ้าเราลงทุน หลักบาท1บาทเนี่ย มันก็จะลงทุนรอบละ2ตัวละบาทนะครับ ลงทุนตัวละบาทตัวละ30ทั้งหมดก็จะเป็น38นะครับถ้าเรายิงเลขนะครับถ้าถูกก็จะได้54อัตราการจ่ายบาทละ92นะเพื่อนๆเอาอย่างนี้แล้วกัน ก็ใครชอบสูตรนี้ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยกับช่องหวยบัญชา เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาซื้อเลยแล้วกันมา เอาแบบสดๆเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบล่าสุดกันก่อน นี่วันนี้วันที่2เลยนะครับเราจะเล่นที่ยี่กี่88นะฮะ มาดูผลกันก่อนยี่กี่88เดี๋ยวเมื่อกี้มันขึ้นมาละ เอา เหลือเสยแป๊บนึงเดี๋ยวเข้าใหม่แป๊บนึงครับ ยี่กี่88รอบต่อไปรอบที่42เลยนะเพื่อนๆอู้อีกนานเลยวะ แต่เราไปดูผลกันก่อนเราต้องใช้ผลหวยนะครับมาคำนวณนะครับ ยี่กี่88รอบเมื่อกี้2ตัวล่าง36 3ตัว533เอา5นะครับ หลักร้อยนะครับ5มาคูณด้วย3 5 35มาคิดไปพร้อมกันเลย5 35หลักหน่วยคือ5ครับ เอา5มาลบด้วย1ตั้งต้น รอบนี้ ที่จะได้เลขคือ4และ5นะครับที่เราจะ ยิงนะรอบนี้นะมาเดี๋ยวเราไปซื้อกันเลย มารอบที่42นะเพื่อนๆนะอันนี้แบบเรียวๆเลยนะครับ ผมจะซื้อ2ตัวบน2ตัวล่างแล้วก็19ประตู ยิง4แล้วก็5ครับ มา รอบนี้ ลงทุนสัก50 บาทแล้วกันไหม50 บาทลงทุน 3,600 มาลองดูกับอันนี้คือกำไรที่ผมได้มาตั้งแต่วันนั้นที่ผมลงคลิปไปนะครับคือบวกมาเป็นหมื่นเลยวันนั้นทุนมาแค่ 3,000 ก็เราถ้าเราหลุดสักงวดหนึ่งแล้วรอบต่อไปเราก็ต้องซื้อทบด้วยครับทบกำไรขึ้นไปนะครับมายืนยันการเล่นครับเดี๋ยวรอดูผลนะครับ อีกกี่นาที อีก5นาทีครับอีก5นาทีเดี๋ยวมาดูผลกันเพื่อนๆมาดูกันนะครับผลหวยออกแล้วนะว่าจะถูกหรือเปล่านะรอบที่42นะครับ เดี๋ยวผมต้องกดกลับไปก่อนหรือเปล่าวะ เชี่ยถูกไหมเนี่ย เต็มเต็มครับ4เดี๋ยวถูกเรียกอะไรวะ เมื่อกี้ผมเน้นให้ไป4กับ5นะถูกมา41นะครับเพื่อนๆลงทุน 3,600 ได้มา 4,600 ได้กำไร 1,000 นะครับรอบนี้อันนี้ก็คือซื้อแบบสดๆให้ดูแบบเรียวๆเลยนะครับกับสูตรปักหลักรวยนะครับเพื่อนๆก็ลองไปใช้กันดูได้ถ้าไม่เข้าใจก็ทำมาทางคอมเมนต์ได้นะครับหรือจะตามที่กลุ่มหวยพวกเรานะครับเราก็วางเลขให้ตั้งแต่รอบเช้าจนถึงดึกเลยนะครับกับกลุ่มหวย